สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับซีชวนเข้าครัวนะคะสำหรับวันนี้ซีไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะแต่ซีจะพาเพื่อนๆมาเก็บหน่อไม้นะคะหน่อไม้นี้เราเก็บอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ลักษณะนะคะของหน่อไม้ชนิดนี้นะคะเป็นหน่อไม้ที่ไม่มีขนนะคะแล้วเขาจะขึ้นตามรากนะคะไม่ว่ารากก็ไปถึงไหนเขาจะอยู่ถึงนั้นเลยนะคะนี่เลยนะคะลักษณะของเขาอยู่แบบนี้เลยนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้เป็นหน่อไม้ที่ไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะคะเราต้มแค่น้ำเดียวก็ให้ขมแล้วนะคะแล้วเนื้อเขาจะไม่หนานะคะเป็นเนื้อเขาบางๆนะคะแต่ลักษณะเขานี่จะเป็นแบบเรียวๆนะคะแต่เขาก็ออกมารสชาติอร่อยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศถ้าได้กินหน่อไม้สดแบบนี้ก็เป็นอะไรที่หากินยากนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกที่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะนี่ก็ขึ้นมาข้างถนนเลยนะคะนี่อยู่ข้างถนนนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเขาขึ้นมานะคะไม่ว่ารากเขาไปถึงไหนเขาก็จะอยู่ถึงนั้นเลยนะคะนี่ค่ะลักษณะของเขานะคะ เราก็จะมาทำการเก็บกันเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าภาพช่วงไหนที่เร็วไปบ้างไม่ชัดบ้างต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าซีท้ายมือเดียวนะคะแล้วอีกมือหนึ่งซีก็เก็บหน่อไม้แล้วก็ซีก็ไม่ได้เอาท้ายเขาเรียกว่าไม่ได้เอาขาตั้งกองไปนะคะวันที่ไปเก็บหน่อไม้นะคะคือไม่ได้เตรียมตัวไปนะคะพอไปเห็นหน่อไม้ ก็เลยอยากมา แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเราอยู่ต่างประเทศก็มีหน่อไม้ให้ได้เก็บนะคะนี่นะคะลักษณะของเขานะคะ หน่อไม้ชนิดนี้นะคะตามที่ซีได้สังเกตมานะคะเขาจะขึ้นปีละครั้งนะคะเขาไม่ได้ขึ้นตลอดทั้งปีนะคะ และเขาจะกรอบมากนะคะเขากรอบมากนะคะเราฮักนี่เขาจะดังป๊อกป๊อกป๊อกนะคะ นี่นะคะไอโซนนี้อยู่ข้างถนนเลยนะคะเนี่ยติดกับถนนเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าเขามี เยอะมากนะคะเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะน้องก็ขึ้นติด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 กันเลยนะคะนี่ค่ะลักษณะของเขา จะเอาไปผัดก็อร่อยจะเอาไปทำซุปหน่อไม้ก็อร่อยจะเอาไปทำอะไรก็อร่อยหมดเลยนะคะเอาไปแกงเขียวหวานแกงอะไรก็อร่อยหมดนะคะหน่อไม้ชนิดนี้นะคะ สำหรับวันนี้ซีก็จะขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีได้ทำคลิปต่อๆไปนะ
โอเค
คะ
Let's go แบบ slow.